คนนะคะ
ใหญ่อลังการของพี่น้องนางรำชาวเสลภูมิ
มีมีอีกหนึ่งเพลงนะคะ แต่กลัวติดลิขสิทธิ์ก็เลยปิดเพลงบ้างเนาะ
พี่น้องครับ
แต่เราจะถ่ายทางด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เสลภูมิของเรานะคะ
พี่น้องครับ ผู้สาวครับ
มีงาน มีงานตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหก
แกก็อยากเป็นสาวผู้สาวครับ
กุมภาพันธ์นะคะ มี
ผู้สาวคนสวยครับ
มีของเล่นแล้วก็มีของกินทั้งคืนแล้วก็
ฮอดบ่คร
มีมัหรสพฟรีคืนนี้อีกนะคะ
บ บ่ฮอดพะนะ
แต่ตอนนี้เพิ่นพักยกเพราะว่าเป็นเพลงเป็นเพลงเอ่อ
ไม่ไงครับ เออไม่ไงดิอันตามาถึงใจพอ
กะยานติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับปรบมือให้กับตัวเองดังๆชื่นชมครับชื่นชม
เดี๋ยวสีผ้าเดินซองจนถึงด้านหน้า เดี๋ยวสิผ้าเดินซองข้างหน้าเนาะ จำจำเพลงบ่ทันได้คืนเนาะแต่ว่าแดดแห้งๆตอนนี้มาแบบ
ชื่นชมกับความหักความแพงความสามัคคี
เริ่มเอาหมวกมาพี่น้อง
ของพี่น้องชาวเมืองเสลภูมิ
ดูท่านนายอำเภอบอกว่าอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ ท่านนายอำเภอครับเอาอีกบอกครับ
เอาเพลงเดียวบ่หรือสอง
นี่ล่ะมันบ่โดนดอก
เอาเหรอ เอา
แจ้งโตไป
ก่อนซ่อนก่อนซ่อนครับ
เอา คือได้ยินมาสองเพลงกัน
นายอำเภอและก็ผู้ว่าการหน่วยงานราชการออนซ่อนพี่น้องครับ
สองเพลงแล้วบ่นี่ โอ้ชีวิต <laughs> สองเพลงแล้วยังยังยังยางบ่รอบอยู่ว่าสิย่างแปว
ออนซ่อนพี่น้องหลายเด้อ ผู้สาวครับผู้สาวครับ
ว่าสิย่างแปวข้างหน้า
เดี๋ยวแรกจะเปลี่ยนสุดเด้อ
โอ้จบเกมแล้วเด้อพี่น้องเอาแค่นี้ล่ะพัน
นอนสุดนี่เด้อ
พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคน เอาจัดไปงวดนี้เฮา เสลภูมิเฮาจัดไปค่ะจัดไป เอาเสร็จสิ้นแล้ว
เออสองข้างบอกกันจะเปลี่ยนสุดเด้อมาแรกเด้อ
เสร็จสิ้นแล้ว
นอนน้ำสุดนี่แหละกับกำนันก็ได้ยังไงนอนน้ำพุผู้นั่ง
กะล่ำ ล่ำเปิดงาน ล่ำเปิดงานที่เสลภูมิ
โอ้ยเอาซ่อน
น้ำดื่ม
เดี๋ยวมาแรงเขามาเบิ่งหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
น้ำดื่มสำหรับทุกท่านนะ
หมอลำฟรี
อยู่ด้านหลังศาลามาประณีตค่ะบริการ
อัน สองเพลงแล้วบ่นี่
นะ
เรียบร้อยบ่ล่ะ <laughs> ว่าสิย่างไปข้างหน้าอยู่เพิ่นจบก่อนแล้ว
ขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
นี่แหละนางรำของเฮาพี่น้องแต่ว่าหลากสีเนาะ
นี่พี่น้องผู้ใดเป็นร่วมบอ เออ
หลากสีร่วมกันตัวหลากสีก็รวมตัวกันได้ที่เสลภูมิที่ว่าการของเรานะคะ
อาขอบคุณขอบคุณปรบมือให้กับพวกเก็บขยะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น นี่ปรบมือครับปรบมือครับปรบมือให้กับพวกเก็บขยะครับ
อ่า ขอบเบอร์คนเก็บขยะ
นี่เนี่ยเป็นตาซ่อนครับขอบพระคุณหลายๆให้ได้ผัวผู้หูได้สู้ผู้โก้เด้อ บ่เอาอีกหรอกนะ แล้วผู้เดียวก็เปิดเพื่อแห้งกับนะ เอาน้องเอามอบรางวัลเอาแจ้งแจ้งรายการมอบรางวัลก่อนเลย
เดี๋ยวขออนุญาตรถเก๋งค่ะรถเก๋ง ก็ไก่มอม้าแปดหนึ่งเก้าแปดร้อยเอ็ดรถเก๋งก็ไก่มอม้าแปดหนึ่งเก้าแปดร้อยเอ็ดกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ จะขออนุญาตบนเวทีเพื่อมอบรางวัลการประกวดพาข้าว ผู้ใดในรางวัลที่หนึ่งสองสามครับประกวดผ้าเข่าประกวดผ้าเข่าครับ ประกวดพาข้าวเชิญส่งตัวแทนเลยนะครับประกวดพาข้าวส่งตัวแทนบนเวทีนะครับ
ที่ เสลภูมินะคะที่ว่าการเสลภูมิ
ตำบลที่ได้ที่หนึ่งสองสาม
และชมเชยทุกตำบล
ก็เป็นนางรำเนาะแต่ว่า
ฉะนั้นแล้วก็ต้องเตรียม
รำเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ตำบลเลย
โอ้ทุกตำบลครับทุกตำบลนะครับ
ทุกตำบลแต่ว่าเราจะประกาศก็คือลำดับที่หนึ่งสองสามแล้วก็ที่เหลือคือรางวัลชมเชยเราจะมี
ครับ รางวัลแรกที่จะมอบคือการประกวดพาข้าว
ข้าวค่ะ
และการแข่งขันสิบฟ้างเข่า น้ำกันบ่นี่เป่าปีเป่าปีประกวดวาวใหญ่น้ำกันเป็นบ่
เป่าปี น้ำกัน
รายการเดียวกันนะครับรายการประกวด สิบฟ้างเข่าประกวดเป่าปีและก็ประกวดวาวใหญ่ครับทุกตำบลครับตำบลที่ได้ที่หนึ่งสองสามบนเวทีเลยนะครับส่งตัวแทนเลยนะครับ ส่งตัวแทนครับ
มาค่ะ ท่านจะได้ภาพที่ สวยงามบนเวทีนะเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อน
ครับอยาก อยากให้ท่านขึ้นมารับรางวัลบนเวที
ใช่ค่ะ
นะครับ
เราเชิญพ่อเมืองเลย
ขออนุญาตขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นายอำเภอเสลภูมิครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอเสลภูมินะครับท่านสุวัฒน์เป้าจันหาร
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีสไลเดอร์แล้วก็
ท่าน พัฒนาการอำเภอครับ ท่านอุมาพรอัศจุน
มีไอ ของเล่นเด็ก ขึ้นมาแล้วก็มีปลาเป้ามี
คุณเยาวภาพรหมวงศ์ประธานกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเสลภูมิ
เอ่อ
นะครับบนเวทีครับ
เอ่อ ตาสวยงามแล้วก็
บนเวทีถือว่าให้เกียรติ
มีอันนี้ประกวด
ผู้มีเกียรติและก็ที่ได้รับรางวัล
ประกวดผ้าเข่าก็คือมอบรางวัล
นะครับเรียนเชิญท่านสมชายไพระอเกษตรอำเภอเสลภูมิ
สำหรับคนที่ชนะนะคะได้ประกวดผ้าเข่าเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับบนเวทีด้วยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นี่ก็เป็นนางรำเนาะนางรำนะคะ
ให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้ได้รับรางวัลครับ
นี่เป็นชุดของนางรำนะคะ ก็มีหลากสีเนาะพี่น้องเนาะนางรำมีหลากสี
ประกวดผ้าเข่าครับ
หลายหมู่บ้านเอามาร่วมกันที่เสรภูมิของเฮาหมดเลยนะคะ
ประกวดผ้าเข่าครับ ตำบลที่ได้รับรางวัลหนึ่งสองสามและรางวัลชมเชย ผมนับหนึ่งถึงสามตำบลใดบ่มาถือว่าสารสิทธิ์ยึดรางวัลเข่ากองกลาง <laughs> เชิญครับประกวดผ้าเข่ากับประกวดซิดฟัง นะครับเออสองรายการนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับเจ้าของรางวัลครับผู้ที่รับรางวัลหนึ่งสองสามแต่ละตำบลครับ ขอบคุณสร้างภาพนะครับเออ มีมีตำบลเข้าบ่ได้ที่หนึ่งบ่นี่ ขึ้นมาหมดเลยครับเอาขึ้น
ประกาศเลยนะตอนนี้ตอนนี้เซอร์ไพรส์มากเลย
ตำทุกตำบลขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ทุกตำบลขึ้นเวที อ่ะ
ตัวแทนทุกตำบลบนเวทีได้เลยตอนนี้ครับ
มาค่ะ
ทั้งสิบแปดตำบลครับ
ตัวแทนที่จะรอรับรางวัลเรียนเชิญ
ตัวแทนทั้งสิบแปดตำบลบนเวทีเลยครับ เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบว่าตำบลใดที่ได้รับรางวัลนะครับ เรียนเชิญท่านสจอ้อยบนเวทีน้ำเด้อนะครับเรียนเชิญท่านสจอ้อยครับ
สจคะเรียนเชิญบนเวที
เป็นบุญคูณล้านนะพี่น้องบุญคูณล้านเสรภูมินะคะ
เรียนเชิญบนเวทีครับอีกรอบหนึ่งครับ
ที่ว่าการอำเภอตรงนั้นก็คือ
เอาขึ้นมาก่อนแล้วหรือยังคะสิบแปดท่าน
คือกองเขาเด้อพี่น้องกองเขาที่เมื่อเช้าตอนสิบโมงเฮาเฮาได้ทำพิธีสู่ขวัญเขาไปแล้วนะคะ
สิบแปดตำบล อ๋อ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับผมยืนเลยครับ
อันนี้ก็คือล่ำเปิดเกิดเปิด
ต่อไป
เรา
งานนะคะ
นี้เราจะประกาศแล้วนะ
เราจะนับเรียงเลยครับ
เรียง
แต่ข้างบน
จาก
ลำดับตามน้ำหนัก
คือการมอบ
ครับจาก
นะคะ
รางวัลเนาะ
ตำบลที่หนึ่งถึง
มอบรางวัลให้เอ่อสำหรับผู้ที่ชนะนะคะ
ถึงสิบแปดครับเอาเอาเรียงลำดับตามความสวย
บอนึกว่า
ประกวดผ้า
เอ่อ
ตามน้ำหนักสนอกว่า
เข่าเนาะพี่น้องเนาะประกวดผ้าเข่านะคะ
ผู้ใดสวยผู้ใดสวยที่สุดมาก่อน
ผ้าข้าวเนาะผ้าอีสานเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ
ว่าอยู่หัวแถวก็เป็น อยู่หัวแถวก็เป็น น้ำหนักหลายๆสนอก เออเอาประกาศแล้วนะ
เอาเอาสิอ๋อครับผมครับผมครับผม
ที่ฟังเข้ารางวัลมาหรือยังไอ้ผล
มันก็เป็นอาหารเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเนาะ อาหารการกินเนาะ
หนูหนูประกาศรางวัล เอารางวัลแรกเลยนะครับ
ที่ฟังข้าว รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง
ได้ที่สามครับ
ได้แก่ ตำบล ศรีวิไลค่ะ ศรีวิไล
ลำดับที่สามครับตำบลศรีวิไลตัวแทนศรีวิไลครับนับหนึ่งครับ
ศรีวิไลมาค่ะ เจ้าตัวเลยนะเนี่ย
นับถึงสามไม่มาถึงสละสิทธิ์นะครับ
เจ้าตัวเลยเจ้าตัวเลยนายสมัครชัยชินคำ เชิญรับรางวัลค่ะเชิญรับรางวัลค่ะ
ตัวแทนทุกตำบลเลยนะครับนับท่านเรียงมาเลยครับ
ท่านสมัครชัยมาเองเลยใช่ไหมคะ
นางเอกเข้านางเอกเข้าขนาดเขา
ตัวจริงเสียงจริง
ที่พ่อเบิร์ดกันเออ นี่แต่ผมงามไปผมจำอะไรเว้ย
นายคะขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้านะคะสื่อมวลชนจะได้บันทึกภาพแบบชัดเจนชัดแจ๋ว
นี่คือรางวัลที่สามนะครับการประกวดซิปมัดเข่า
ยินดีด้วยนะคะกับท่านสมัครชัยจากตำบลศรีวิไล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ตำบล เกาะแก้วค่ะ
เกาะแก้วครับ
เกาะแก้ว
รับรางวัลที่สองครับ
ตัวจริงเลยใช่ไหมคะโอ้
ในซองเป็นเงินสดนะครับเป็นเงินสด
แสดงความยินดีด้วย ค่ะจำนวน
แปดพันบาท
ร้อยบาท
นี่ไงเออแปดพันบาท
เลขศูนย์เลขศูนย์หายไปตัวหนึ่งนะ
<laughs>
และรางวัลชนะเลิศการประกวดซิปข้าวไกล ได้แก่ตำบล เกาะแก้วค่ะ นายประประธานนะคะประธานชัยเลยรับแทนค่ะยินดีด้วยนะคะคำว่าซิปเข้าไกลคือโยนไปไกลเหรอคะ
รับแทนครับผม
ซิปไปไกลๆอย่างนี้เหรอคะใช่ไหม
เพิ่น เพิ่นเพิ่นอูเมียดู อูเมียดูได้สิเข่าไปไก่
อ๋อ ซิป
แห้งแขนหลาย
ตอนนั้นมันมีเสียงเพลงเนาะ
ซิปไปไกลๆโอ้
เดี๋ยวพาพี่น้องมาดู
ขอบคุณ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอเสลภูมิครับท่านสุวัฒน์
ขอบคุณค่ะ เอาคือมีแต่
หลุดพี่ หลุดพี่ตะกอแก้วซีวิไลบ้าง
แล้วมีแต่กอแก้วกับสีวิไลเป็นยังไง ตะบนขวาวเจ้าเป็นยังไง
เปล่าเปล่าหน้างามคนไปเซม เสี่ยวตะรางวัลส้มเชื่ออยู่หันบอก
เอา รางวัลชนะเลิศการประกวดเป่าปีทางมะพร้าวได้แก่ตำบล วังหลวงค่ะ
วังหลวงครับ
วังหลวงวังหลวง
ตำบลวังหลวง
ต่อไปเราต้องมีการโชว์บนเวทีเลยเนาะเป่าปีจากทางมะพร้าว
สาธิตพร้อม
และการประกวดต่อไป แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ยกลงลา เรียนเชิญสจยกมอบรางวัลครูกับสจอ้อยมัน
เอาว่าวใหญ่เนาะ รางวัลการประกวดว่าวใหญ่รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ตำบลกอแก้วอีกแล้
โอ้
ว อ้าวกอแก้วคือขวานรางวัลคักแน่เนี่ยกอแก้วไหม เอาให้พี่หยกกับพี่อ้อยท่านสจ ลัคนา ท่านสจลัคนาพรหมชัยนันท์ให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งว่าวใหญ่ได้แก่ตำบล รองชนะเลิศได้แก่ตำบลพรสวรรค์ค่ะ
โอ้
พรสวรรค์
มีแต่มีแต่ขาทางฝากทางต่ำไว้เนาะ
โอ้ พรสวรรค์ ขอกับหน้างามแล้วแล้วล่ะ
ไม่ได้แลนวาวเป็นข้าเห็ดหน้าปัง
โอ้เป็นค่าเห็นหน้าปัง
เออ บ่มีบอกเห็ดบ่มีบอกแลนวาว
และรางวัลชนะเลิศการประกวดว่าวใหญ่ได้แก่ ความยิ่งใหญ่อยู่ที่ตำบล วังหลวงค่ะ วังหลวงค่ะเชิญรับรางวัลนะคะวังหลวงค่ะ หน้างามขวาวหน้าแซ่ มิดซี
ว่าเห็นเนาะ ว่าเห็นเนาะ เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งกอไก่ผอพึ่งเก้าเก้าแปดแปดกาฬสินธุ์นะครับไปเอารถทันเดอร์นะครับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ครับหนึ่งกอไก่ผอพึ่งเก้าเก้าแปดแปดครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งประเภทคือประเภท พาเวนพาข้าว พาข้าวพาข้าว เอาชมเชยก่อนเนาะวันนี้ได้แท้แล้วเข้าตำบลนาแซงกับนางงามกับขวาว <laughs> เอา รางวัลชมเชยเชิญท่านใดมอบรางวัลก็
ท่านพัฒนาการอำเภอครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพัฒนาการอำเภอให้เกียรติมอบรางวัลรางวัลผ้าเข่า ผ้าเข่าใหญ่ผ้าเข่าแซบ ผ้าเข่างาม นะครับเออท่านท่าน ท่านสทวภาช่วยดูรางวัลด้วย นะครับจะเรียนเชิญท่านพัฒนาการอำเภอให้เกียรติมอบครับ
อ่ะ เดี๋ยว เราจะชมเชยก่อนนะคะเดี๋ยวเรามอบชมเชยก่อนนะคะ เอาชมเชย ชมเชยที่หนึ่ง หนองหลวงค่ะชมเชยที่หนึ่งหนองหลวงเชิญค่ะ อ่ะหนองหลวงค่ะหนองหลวงนะ
มีตัวแทนบ้างครับ
หนองหลวงค่ะ
ตำบลหนองหลวงครับมีตัวแทนไหม ยังไม่มี เอาเอาอย่างนี้รางวัลชมเชยให้ไปรับข้างล่างเลย
เอา
เออจะจะได้ไม่สับสน
มาแล้วเพิ่นกันมาแล้วเว้ย
มาเลยตี
อ้ายเพิ่นมาอยู่
โอตี
เอาว่าไปยังน้องหลวงพ่อแม่กับรับแทนเพิ่นนะจ๊ะรับแทนในน้องหลวงนะ
อืมอารับแทนเลยตำบลไหนพระมากจะไปรับที่หลังเนาะเออเออจะไปรับที่หลัง
เออไปเอารับที่หลังอะไรไป โอ้เอออันนั้น เออเอาเพิ่นรับแทนเพิ่นรับแทน ชมเชยต่อไปศรีวิไลค่ะ ศรีวิไลเชิญค่ะชมเชย ชมเชยต่อไป นาเมืองค่ะ เรียงเลยนะคะนาเมืองค่ะนาเมืองตามเลยค่ะ เสร็จแล้วนาเมืองว้ายประธานสติเหลียวไปเห็นโอ้ยเย่เย่ต่อไปชมเชยตำบลกลางค่ะ ตำบลกลางเชิญค่ะ เชิญตำบลกลางเข้า
เออ รับเลยครับ
ตำบลกลางเชิญค่ะ ต่อไป
มาไหมครับตำบลกลาง
ตำบลกลางตำบลกลาง ต่อไปตำบลโอ้กลางก่อน ค่ะต่อไปเมืองไพรค่ะเมืองไพร อ่าเมืองไพรค่ะเมืองไพร ตามด้วยชมเชยเหล่าน้อยค่ะ เหล่าน้อยเหล่าน้อยค่ะ
เราน้อย
เหล่าน้อยเหล่าน้อยน้อย ต่อไปวังหลวงค่ะ สาวชาววังลืมผ้าผ้าเขากับในชมเชยเนาะ
ๆมา
วังหลวงตามด้วยสุดท้ายนาแซงค่ะ นาแซงค่ะ
เออ น่าแซง
นาแซงหน่วยรับเอง
เออเดี๋ยวเออท่านท่านพนักงานเออ
เอาหน่วยสิรับไหมหน่วยอยู่นาแซงไหม
พี่พี่กรไปรับเองเลยพี่พี่กรไปรับเอง
ค่ะนาแซงค่ะชมเชย
เอา ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองครับ ได้แก่ตำบล เจ้าของ ตำบลขวาวครับเออตำบลขวาวอ่ะปรบมือเพราะก็มีสื่อน้ำมู เออ อาจารย์กำนันทายรูปไว้เด็กที่สามอยู่ดอกเข้า
อ่า เป็นนายอำเภอนะคะที่ยืนอยู่
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
เสื้อสีส้มก็คือนายอำเภอนะคะ
ตำบล
เสรภูมินะคะ
ท่าม่วงค่ะ ท่าม่วงและสุดท้าย
แม่ผู้ผู้เพิ่นยืนอยู่เนี่ยเพิ่นเป็นพัฒนากรบ่ ผู้อ่อนผู้ผู้เสื้อสีเขียวแม่
ว้า ว
สจ
ขออภัยค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณพ่อคะ
สจบ่
จ๋า
มีสามรางวัล
ไม่ไม่ไม่ครับโอ้รางวัลที่สามที่สามรางวัล
สจส่วงเลย
รางวัลที่สามมีสามรางวัลนะพ่อเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอเคครับอ่า
ของสจอ้อย
ขออภัยขออภัย
อ่า
เอารางวัลที่สามอันที่แรกขอไปแล้วบอกคะ
ขวารับแล้ว
ขอไปแล้วนางงามจ้านางงามนางงามนางงามก็ได้ที่สามค่ะ
พี่วันเพ็ญพี่วันเพ็ญ อ่า
แล้วก็
บุญบุญ
ขวัญเมือง
อ่าแล้วก็ขวัญเมือง
บุญคุณล้านบุญ
ขวัญเมือง
เอง
คุณล้าน
ครับ
ขวัญเมืองนะคะ
เสรภูมิเด้อพี่วันเพ็ญเด้อ
นางงามแล้วก็ขวัญเมืองโอ
เมือง
อ่าขอบคุณพี่วัน
เคครับ
โอ้เขาเบิ่งบนหมดเนาะ
เพ็ญนะคะ เอาร้อนแดดมากเลยแล้วก็
ขอไปด้วยค่ะขอไปด้วยนะคะ
นางรำก็รำเสร็จไปแล้วนะคะนางรำก็รำหนึ่งพันคน
ต่อไป รางวัลที่สองมีหนึ่งรางวัล
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคน เป็นเป็นครบหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดปีของเมืองเสรภูมินะคะ
ได้แก่ตำบล ท่าม่วงถูกไหม โอ้เบิงตัว
เอ่อ
พิธีกรพิธีกรกับสับสนน้ำปรับอาจ
โอ้
ขอบคุณพนักงาน
พี่น้องพี่น้องกับตื่นเต้นนักเนาะ
บึงเกียร์ครับบึงเกียร์
โอ้ อันนี้คือที่สามนะนี่บึงเกลือที่สาม
ครับครับครับ
ต่อไป ที่สองได้ป่ะนี่
รางวัลเออบัตรที่สองมาดิ
อันที่สองป่ะนี่ที่สอง
บัตร ในรางวัลที่สองนะ
ที่สอง
เออได้แก่ตำบลท่าม่วงครับ
ม่วงค่ะม่วง
เออบัตรนี้ได้อีหลีบัตรนี้ตำบลท่าม่วงได้อีหลีบัตร
ของแท้ป่ะนี่ของแท้ทั้งหมดของแท้
เออเออ
เหลือตำบลไหนป่ะนี่
ตำบลไหนผมไม่ซื้อ
แสดงว่าได้รางวัลชนะเลิศ
และรางวัลสุดท้ายเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดพาข้าวใหญ่ผ้าขาวแซ่บเออผ้าขาวงามได้แก่ตำบล
ได้แก่
นา
เลิ
เลิง
ง น่าเลิกกับเขาเสีย
ได้แก่ตำบลนาเลิงครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
บนนาเริง
เบังตะหุนผู้มารับรางวัลโลกวันนี้เสียบจำไหนกับเขา
ครับผม ครบครบแล้วครับท่านพนักงานครับครบแล้วขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับโอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีได้พนักงานบรรยูน้ำเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณท่าน
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอท่านสจ
นายอำเภอเสรภูมิค่ะ
สถิธรพงษ์ชัยนันท์ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านสจสุพรด้วยนะคะ ขอบคุณผู้นำสตรีทั้ง สิบแปดตำบลด้วยค่ะ
จ๋า ครับ ท่าน ท่านนายอำเภอครับผอสกรสกรอยากถ่ายรูปน้ำฉลองวันเกิดมานะ Happy birthday ย้อนหลังได้ลงหลาเด้อนะถ่ายรูปข้างข้างล่างเป็นบ่ครับครับผมขอบพระคุณครับอาเรียนเชิญคณะคุณครูสกรเสรภูมิครับ เอ่อ
พี่น้องแต่ละตำบลซุ้มอย่าเพิ่งเก็บนะคะ ซุ้มอย่าเพิ่งเก็บนะงานยังไม่หมดยังไม่ แค่นี้ เราจะมีงานอย่างต่อเนื่องนะคะเรามีงานต่อเนื่องอยู่ ฉะนั้นแล้ว ซุ้มแต่ละตำบล
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณหลายๆ
โอ้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านสุภกิจ
อาดมาลูกชิ้นหมูพี่น้องลูกชิ้นเนื้อหมู
ขอบคุณครับ
พูดนะ ไว้
เอา
จัมโบ้ ของแท้เลย เขาให้ตัดไฮไลท์ตรงไหนเนาะนี่ ตรงนี้ตัดไฮไลท์ เป็นขนมเนาะ เป็นขนมแล้วก็ เป็นประชาชนคนมาเดินเลาะซื้อของนะคะ
เออพอ
ตอนเย็นจะมีหมอลำ
ดีมีแห้ง
ดนตรี
ไปด้วย
ให้ชมฟรีนะคะ เป็นงานบุญคูณลานที่เสลภูมิ ที่ว่าการอำเภอของเรานะคะ งานจะมีวันที่สิบถึงวันที่สิบหกนะคะ แล้วก็จะเดิน ไลฟ์สดให้พี่น้องดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็น ฝั่งขายของนะคะ แต่นางรำเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะ ก็ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีของอำเภอเสลภูมินะคะ เอ่อ เสียงหมอลำมันดังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเราเดินไปฟังคุณเนาะ เพราะว่าเสียงทั้งเวทีประกบเสียงหมอลำแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นมอบรางวัลเสร็จสิ้นไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะขามหวานเนาะ มะขามหวานแล้วก็ ของกินผลไม้รากไม้เนาะ เดี๋ยวเรา กลับมาทาง ฝั่งที่รถเราจอดอยู่เนาะ เพราะว่าเรามาสามวันแล้ว เราก็มาตลอดทั้งสามวันนะคะ เป็นไก่ทอดเนาะ ไก่ทอด แต่เราจะกลับแล้วเนาะ เพราะว่า ทุกอย่างก็ จะเป็นหมอลำเป็นของเล่น ตามที่งานต่างๆเนาะ มีถึงวันที่สิบหกนะคะ แล้วก็จะมี หมอลำปฐมมา ด้วยนะคะ ได้ยินแว่วๆเมื่อเช้านี้เนาะ เออ ไปพี่น้องเขาจะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเขาจะเดินไปหารถ เพราะว่าทั้งคุณเสียงหมอลำ มันมันทำให้ ไม่มีเสียงหมอลำปะ เดี๋ยวคนกา ค่อยๆทยอยลังกลับเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นนางรำ มีคนกะทยอยกลับเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ถอยๆออกมาเนาะ ค่อยๆทยอยกลับนางรำหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนพี่น้อง เป็นปีที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครบปีของเสลภูมิเรานะคะ อ่า เราลงวิดีโอเดี๋ยวเราจะเอาวิดีโอไปลงแล้วก็ไลฟ์สด ผ่านไปแล้วเนาะนางรำหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ กลับบ้านแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเอาไปลงที่ป้ายอำเภอเสลภูมิยินดีต้อนรับดีกว่าเนาะ ก็อันนั้นเป็นเสด็จพ่อรอห้ารถเต็มไปหมดเลยพี่น้องไป ทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้วเนาะนะคะก็จะมีงานกลางคืนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นอ่า ประกวด ประกวดผู้สูงอายุลำนะคะลำผู้สูงอายุนะคะ ไปพี่น้องลงไลฟ์แล้วเด้อบ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ